สวัสดีครับนะครับ ก็ EP นี้เป็น EP นะครับที่ 10 นะครับของ คนเมืองยศนะครับ ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนครับ แค่ไม่สบายนะครับ ก็คือ 3 จังหวัดชายแดน ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับก็ฝนตกนะครับ วันนี้ก็มี พระเข้ามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มี พระอะไรนะครับ เข้ามาเพิ่มบ้างนะครับ ก็ สำหรับที่ผ่านมาครับก็ขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับที่ ปิดพระเข้ามานะครับสำหรับรุ่นนี้ครับบารมีหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าว่าคนติดตามครบ 50 คนเนี่ย เราก็จะมาแบ่งปัน แบบว่าไลฟ์สดมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็คือ บางคนสงสัยว่าทำไมผมมาอยู่นะครับ3จังหวัดก็คือผมเป็นทหารช่างนะครับ เป็นทหารช่างนะครับ มาอยู่นี่ก็มารับราชการอย่างนี้ก็ 16 ปีแล้วนะครับ ก็จบจากนักเรียนนายสิบมาก็ สมัครลงมาเลยนะครับ ก็ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ <laughs> เป็นทหารนะครับ ทหารช่างนะครับ ดั้งเดิมก็เป็นคนยโสธรครับ คนยโสครับ คนอีสานนะครับ มาหากินภาคใต้ <laughs> นะครับ ก็ ไม่ค่อยสบายครับ สำหรับ ไปกันเลย อันนี้นะครับบารมีหลวงปู่โต๊ะมาดูกันว่าเนื้ออะไร ผมไปปิดเพิ่มมานะครับ ก็พระพี่เขาก็ส่งมา มาดูกัน แบ็คโรเดียมนะครับ หมายเลขโค้ด253มาเช็คจมูกกันก่อนนะครับ253ไหม สักนิดหนึ่ง253นะครับแบ็คโรเดียม เดี๋ยวดูจมูก อันนี้มันมีจมูกมีขีดๆนิดนึงนะครับ ตรงปลายจมูกนะครับ ไม่ร้อยประมาณ 90% ก็นี้คือ เหมือนประมาณว่ามันเป็นมาตั้งแต่แรกเริ่มที่เขาสร้างมานะครับ อันนี้ ก็คือไม่ได้ถูซีลอันนี้ก็คือเนี่ยเป็นซีลเดิมนะครับเนี่ย นะครับจมูกก็จะมีเนี่ย ขีดนิดนึง น่าจะถูกับซีลพลาสติกเนี่ยครับ ก็ประมาณ 90% โดยรวมก็ผ่านครับ ก็สวย ผมจะชอบเก็บอย่างเงี้ยครับแบล็คโรเดียมนะครับ อะไรที่มันดำๆชอบของดำ โอเคยันนะ253โอเคครับ BL แบ็คโรเดียมองค์แรกผ่านไป นะครับใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับแบ่งปันนะครับผม ก็คือราคาแบ่งปันจริงนะครับถ้าใครอยากจะเก็บนะครับรุ่นนี้มีอนาคตครับ ผมพูดได้เลยว่ารุ่นนี้มีอนาคตใครไม่เก็บพลาดครับ ก็มีพี่ๆหลายคนนะครับโทรเข้ามาก็ ต้องขอโทษด้วยครับบางทีไม่ได้รับสายเพราะว่าผมไม่สบายครับช่วงนี้ โอเคแบล็คโรเดียม องค์ต่อไป บารมีหลวงปู่โต๊ะครับออกวัดประดู่ฉิมพี ก็ปิดส่ง เอาแบ็คอีกนะฮะเห็นไหม ผมปิดแต่แบ็คมานะครับวันนี้ก็มีพี่ ท่านหนึ่งนะครับปิดไปเหมือนกันหลายองค์เหมือนกันนะครับ 4-5 องค์ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ หมายเลขโค้ด216เนี่ย จมูกถูซีนอีกแล้วนะครับประมาณ 90% นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเก็บเองก็ได้ครับ นี่ปิดมา900ครับผมปิดมา จมูกก็หรือว่ามันเป็นแสงสะท้อน ประมาณให้ผมให้ 90% แล้วกันจมูก นะครับใครรับได้ก็ เนี่ยประมาณนี้ครับมันถูกับซีลมา ซีลพลาสติกมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใส่ไอ้ถุงซิปล็อกมันจะนิ่มกว่านะครับ218 2ก็คือง่าย1ก็คือทุกวันหนึ่งเดียว8ก็คือรวย ก็คือรวยง่ายทุกวันนะครับรวยหนึ่งเดียวง่ายๆประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นถุงซิปล็อกอยู่มันจะได้นิ่มกว่านะครับ มันจะมีความนิ่มกว่าก็คือ เวลามันสัมผัสกับจมูกพระเนี่ยก็คือแบบมันจะไม่ได้ยังไง ไม่เสียหายมาก อันนี้เขี้ยวพยัคฆ์หลวงพ่อพัด พี่เขาน่าจะเอามาให้นะครับอันนี้ก็ไปปิดมากับพี่ที่รู้จักกันนะครับ ก็รู้จักกันนะครับก็คือเขาน่าจะ เอามาให้ครับหลวงพ่อพัด พิมพ์นั่งพาน เขี้ยวพยัคฆ์ เรียกมังกรไหมเนี่ย6 8 6ก็แปลว่าทาง8ก็แปลว่ารวย ทางรวย โอ้โห เนื้อ ทองแดง ทองแดงลงยาพศ64นะครับพศ64โอเคก็ขอบคุณพี่เขามากนะครับก็ สวยครับขอบคุณมากครับ องค์ต่อไป เดี๋ยวเก็บนี้ก่อน อันนี้ อะไรเอ่ย พระราชมงคลวชิราจารย์ หลวงพ่อพัดมุญยากาโมวัดห้วยด้วนปี64อีกเหมือนกัน โอ้โหพระขุนแผนนะครับ เนื้ออะไรเอ่ย น่าจะเป็นโซนเนื้อผงโซนขาว ต้องดูอีกทีนะครับ วัดหัวดอนพระขุนแผน น่าจะเป็นรุ่นพยัคฆ์ ดูพลอยเสก มีกลิ่นหอมครับ โซนขาว น่าจะโซนเกสรแมนก็ผง งอชอนะครับพูดออกอากาศไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนแบน ตอกพัดแล้วก็139เลขโค้ดนะครับ อ๋อพระขุนแผนนี่ดีนะครับ ขุนแผนนะครับ ขอบคุณพี่เขามากนะครับ ก็ มาดูองค์ต่อไปนะครับ ก็คือ ยังไง อันนี้ ช่วงนี้เป็นที่ว่าเขาเล่นกันก็จะเป็น ที่ออกมานะครับ ของทีมพี่เสือก็จะเป็น ลำลึกชาตการ135 ปีนะครับ เป็นย้อนยุค แต่อันเนี้ยก็คือ 125 ปีนะครับ ก็คือ 10 ปีที่แล้วนะครับผม ก็คือ 10 ปีที่แล้วนะครับ ราคาจองมันจะอยู่ที่ อันนี้เป็นรายการจองนะครับ จะอยู่ที่1,500 บาทนะครับ ตอนนี้มัน เป็น 135 ปีชาตการ แต่อันเนี้ย125 ปีชาตการนะครับ ย้อนยุคออกวัดท่านสิงโตทองนะครับ เนี่ยดูนะครับพ.ศ. 2555 นะครับ นะครับ55ก็คือ 10 ปีที่แล้วนะครับ โอเค1 พฤศจิกายนนะครับเนี่ยก็คือ 10 ปีกว่าแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ผมจองเป็น เนื้อไปปิดพี่เข้ามาก็ 1,500 บาทนะครับ ก็คือเป็น เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ นวะหน้ากากเงิน นี่หน้ากากเงิน งานเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ ดูดินวะจริงไหม นี่ครับนองอนะครับนองอก็คือ นวะหน้ากากเงินนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองราชบุรียันนะประจำตัวหลวงปู่นะครับ หมายเลขโค้ด ต่อเต่านะครับโค้ดต่อเต่า2237นะครับ237 นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปเก็บ รุ่นปีลึกๆอย่างเงี้ยครับ ก็ แบ่งปันเอาไปได้นะครับ ก็คือ 10 ปีที่แล้วนะครับ องค์นี้นะครับ 10 ปีที่แล้วนะครับนี่ เนื้อนวะนะครับ หน้ากากเงินนะครับ ถ้าใครอยากจะแบ่งปันผมนะครับ ผม เอางี้กัน ผมเอากำไรแค่ ถ้าหักค่าส่งอะไรแล้วเนาะ เอาสัก 70-80 บาทพอ เอาสัก 1,600 บาทนะ เพราะผมเช่ามา 1,500 นะครับ ผมเอาแค่ 1,600 บาทพอนะครับ ค่าส่งอ่ะก็คือผม รวมนี้แล้วก็คือน่าจะได้นะ 60-70 บาทนะครับ ก็คือ ใครอยากแบ่งไปเก็บนะครับ สำหรับ วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับเนี่ย หายากนะครับ 10 ปีที่แล้ว อย่าลืมว่า 10 ปีที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บใส่กล่องไว้เลยนะครับ มีอ้าวไม่ได้ใส่นี่ซะ นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์ไปครับ เราจะได้มาไลฟ์สดนะครับ มาพูดคุยพบปะแบบสดๆกันนะครับ มันจะเผื่อมาแบ่งปันอย่างเงี้ยมันจะได้ง่ายนะครับ ก็คือ ถ้าใครใจร้อนนะครับ ก็โทรมาเบอร์ผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ ก็คือ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆที่มาแบ่งปันนะปิดพระเช่าพระด้วยกันนะครับ ก็ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ คือยังไงมี พระหลวงปู่โต๊ะหรือว่าเกจิอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆนะครับสำหรับ อันนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับ ก็คือมารีวิวว่าพระอะไรเข้ามาบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ก็ยังไงฝาก กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ที่สำคัญเลยนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ EP ที่ 10 ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ